ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีทุกคนในกับพบกับช่องน้องมิตรอีกแล้ว ยามเช้าป้าลุงเอ๋ย ดำไห้ดำนา น้องมิวพาลุยอีกมื้อนี้ ลุยแต่เช้าเลย ท่านก็ตื่นลงมาแล้วก็ลงมาเลยป้าลุงเอ๋ย แต่เช้าเลย น้องคิดก็สงสัยยังบ่ทัน ลงมา ป้าลุงเอ้ย ดำนาคือสิบ่มีน้ำ ก็ตาไถอยู่ตอนนี้ ก็ตาไถข้า ทีมงานเฮาก็เหมาดำนาไปเลย
สบายดีป่ะลุงเอ้าสบายดีป่ะลุง
น้องมิว <laughs>
สาวลิลลี่ เฮ้ย สาวลิลลี่อยู่ข้างล่าง เนาะ นาง สบายดีป่ะลุง ตัวนางเอง
หน้าตรงนี้ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยังแต่ในนี้ นี่ขึ้นไปหันทางตะกร้า แล้วก็แล้วนะตรงนี้ ทางทางลุ่มนั่นแหละเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อที่สี่มื้อนี้ดำนาตรงนี้พี่น้องเอ้ย ฝนฝนตกลงมาหน่อยหนึ่งก็เลยมีน้ำดำ ซั่นก็ได้จูบน้ำไปลงเอ้ย ได้จูบน้ำดำแน่นอนเลย อ้าวทางนี้คือสิได้จูบแล้วแหละไปลงเอ้ย สวนเก่าแม่ตาตัวนี้ ทางนี้ก็สิได้จูบละ มีน้ำมันมีแต่ทางนั้น ทางนี้มันนอน เลยบ่มีน้ำไปลงเลย ยังหลายอยู่ทางนี้ก็ นาก็ได้ยังหลายเติบไปลงเอ้ย วังซาวละ ซาวไร่ บรรยากาศก็ดีขนาดปะลุงเอ้ยฝนก็บ่ตก ฝนยังบ่ตก ตกวันเสาร์นี่ก็ยังบ่ทันตกเลยบัดนี้ บรรยากาศดีขนาด เอาฝนก็ตกอยู่บ่ ฝนตกพอยิบๆหั่นล่ะปะลุงเอ้ย บ่เปียก ใบอันนี้น่ะเปียกแล้วปะลุงเอ้ย ฝนตก เป็นหนอง พากันเมาดำนาอยู่ตอนนี้ อืม ตอนแรกน้องมิตรว่าสิได้ถ่ายช่วยพ่อตาแล้วพ่อตาเพิ่นว่าเพิ่นสิถ่ายเองเพิ่นว่า น้องมิตรก็เลยมาถ่ายคลิปปะลุงเอ้ย หญ้าก็หลายน้ำก็หลาย น้ำหลายปะลุงเอ้ย มาเสียหญ้าก็เสียน้ำก็ เสียนำบ่ทัน ดำนาก่อน พ่อตาขาดอ่อนโพดปะลุงเอ้ย ปักจนสิบ่อยู่ เบิ่งไงก็ขาวทางกลางน่ะ จนบ่มีแฮง
มันเหลวมันแหลก
<laughs> นั่นแหละเพราะ
มันจะมาตั้งอะไร
ต่อกลางไร่ ต่อกลางไร่ตกเห็น นี่เพิ่นมาดำผู้เดียวอยู่นี่บัดนี้เอ้า
แต่ถ้าคือสบายแห้งก็ตื่น
<laughs> เพิ่นสบายดีแล้วจนตื่นว่าซั่น ดำสามมื้อตัวนี้แล้ว มื้อที่สี่มาต่อตัวนี้ไปเลย ต่อตัวนี้ขึ้นไปเลย ดำหามื้อก็แล้วจักหน้าตรงนี้ไปเลย ภาพมันสั่นมันจะเที่ยงก็ขอโทษขออภัยไปเลยอดดูอดชมคลิปน้องมิตรให้จบคลิปให้เด้อป้าลุงอืมกำลังงามอยู่เลยบัดนี้เขาก็ได้ยังบ่ทันลงไปเบิ่งหน้าแม่ลูกอ่อนซะปะลูกเอ้ยดำแล้วบ่ทันลงไปเบิ่งซับจักงามจักขี้ร้ายบ่ทันไปเบิ่งเลยปะลูกเอ้ยหน้าแม่ลูกอ่อนก็ได้มาแต่ดำนาตัวนี้เลยบ่ได้ไปเบิ่งเจ้าสิเขียวคือหน้าเพิ่นนี่บ่จักพูนอยู่ภาคหัวทางน่ะปะลูกเอ้ยหน้าแม่ลูกอ่อนภาคหัวข้างนั้นอยู่แคมป์ป่านะปะลูกเอ้ยหน้าแม่ลูกอ่อนอ่าฝนหยิบๆมาแล้วปะลูกเอ้ยบัดนี้ฝนก็มาแล้วนี่เพิ่นเพิ่นมาดำนาผู้เดียวเพิ่นเอ้ยหมออยู่เพิ่นเพิ่นมาอยู่พี่เพิ่นน่ะจังไว อืม พอตาก็บุบเป็นบุบพอตาก็ได้ ไถนา แม่ตาน่ะถ้าเอา กับข้าวลงมาพุ่นล่ะป้าลุงเอ้ยจังเพิ่นจังได้ลงมา ท่านก็ ท่านบ่เอาลงมาเพิ่นจังสิได้ขึ้นไปเอาอีก ก็เลยถ้าเอาลงมาบาดเดียวแม่ตาก็ได้ เพิ่นก็ยากหลายอย่างแม่ตาป้าลุงเอ้ย ฝนก็ตก ฝอยๆลงมา พอเปียกป้าลุงเอ้ย ตกมาหม้องเช้านี่น้องมิตรว่า แห้งเติบ จนได้น้ำดำนาเมื่อวานนี้น้ำในนี่น่ะบ่มีป้าลุงเอ้ย ฝนตกลงมา แห้งแต่ประมาณสี่โมงนี่แหละป้าลุงเอ้ย สี่นาฬิกา ฝนตกลงมา เอามาฮอดนี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุงเอ้ยคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุงขอบพระคุณล่วงหน้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิตรแหน่เพื่อให้น้องมิตรมีรายได้ ป้าลุงเอ้ยจักหน่อยก็ฮอดยามเข้าโรงเรียนแล้วป้าลุงเอ้ยซื้อ รายได้ซื้อเครื่องซื้อของไปโรงเรียนนั่นแหละป้าลุงเอ้ย สบายดีบ๊ายบาย